กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะ TNN ชั่วโมงทำเงินในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็ มองดูถึงการเปลี่ยนแปลงของการลงทุนในทองคำกันบ้าง
ใช่ เพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยอลาอลามากนะครับ แต่นี่คือเป็น
อันนี้
physical คือแบบจับต้องได้
ถูกต้อง
แต่วันนี้ที่เราชวนมาคุยกันวันนี้จะเป็นเรื่องของทั้งแบบ physical และก็อนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้องค่ะ
ผู้บริหารที่เราจะคุยด้วยวันนี้คือคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของธุรกิจของ YLG
ใช่
และราคาทองคำซึ่งผู้บริโภคอย่างเราก็คงสนใจแน่ๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่มีหลายคนพูดกันเยอะมากๆเลยว่ายุคที่คริปโตเคอเรนซีเป็นที่นิยมมากขึ้น
ครับ
มันจะเข้ามาแทนที่การลงทุนในทองคำหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามมุมมองที่น่าสนใจกับคุณฐิภากันค่ะ
เชิญครับ คุณมนต์สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
เราเจอกันในช่วงปลายปี
ค่ะ
อยากให้คุณมนต์เล่าให้ฟังหน่อย 11 12 เดือนที่ผ่านมา ของปีนี้ซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนเร็วมากนะครับ ในมุมของทองที่ YLG สัมผัสอยู่ตลอดเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดไหนบ้าง
ก็มองเป็น2ประเด็นแล้วกันเรื่องราคาด้วย แล้วก็เรื่อง วิธีการซื้อขายทองที่เราจะเห็นรูปแบบใหม่ๆที่ออกมาในตลาดให้กับนักลงทุนเพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างตัวราคาเองค่ะ พอปีนี้เป็นปีที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้วเรื่องโควิด -19 ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่นี่ล่าสุดก็มีตัวใหม่ออกมาละ
เหนื่อยกันอีก
<laughs> เราก็จะเห็นว่าคือราคาทองคำเนี่ยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาได้อานิสงส์จากเรื่องโควิด -19 เป็นหลักเลย
อืม
ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำ new high ด้วย แล้วก็ถึงแม้ว่าปีนี้เองจะมีการปรับลดลงมา ปีนี้ถ้าเรามองทองคำอยากจะให้แบ่งเป็น2ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นทองคำต่างประเทศ
ครับ
ทองคำต่างประเทศปีนี้ลดลง 5% นะคะ แต่ว่าถ้าราคาทองคำในประเทศเนี่ยปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันบวกขึ้น 6% เป็นเพราะว่าปีนี้เราได้อานิสงส์ของค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามา ก็เลยทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
ดังนั้นภาพรวมเนี่ยใครที่เข้ามาลงทุนทองคำก็ยังถือว่ายังกำไรอยู่ในปีนี้ค่ะค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ถามไม่ได้เลยก็คือคริปโตเคอเรนซี
ค่ะ ค่ะ
คนเปิดบัญชีเยอะขึ้น มันเป็นที่นิยมของนักลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ยินคำพูดที่ว่าคริปโตเคอเรนซีมันจะเข้ามาทำหน้าที่แทนทองคำหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แบบใส่ quotation เอาไว้
ค่ะ
มุมมองคุณมนมองยังไงคะ
ค่ะสำหรับเราเองที่อยู่ในฝั่งของค้าทองนะคะ
ค่ะ
ก็เราจะเห็นได้ว่าจากที่อ่านตามข่าวก็จะเห็นจากช่วงหลายๆปีเนี่ยค่ะคริปโตเองตลาด digital currency เนี่ยคนให้ความสำคัญเพิ่มขึ้น แต่มันก็น่าสนใจจริงๆ เพราะว่าพอเราไปดูผลตอบแทนของในหลายๆตัว
ครับ
มันก็บางตัวนี้ก็ให้ผลตอบแทน4เท่า บางตัวก็เป็นพันๆเท่า มันพอมันได้ผลตอบแทนดี มันก็น่าหอมหวนมันธรรมดา แต่ว่าเราก็จะเห็นบางตัวเนี่ยอยู่ดีๆมูลค่าก็หายไปเลยด้วยเหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็น high risk high return แต่ว่าถามว่ามันจะเข้ามาแทนทองเลยไหมนะวันนี้ โดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่ายังไม่ได้จะเข้ามาแทนทองคำแต่ว่ามองว่าเป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นให้กับนักลงทุนมากกว่า อย่างถ้าเราไปดู ไซส์ของตลาดเนี่ยค่ะทำไมตลาดทองคำราคาถึงหวือหวาแต่ถ้าไปเทียบกับตลาดคริปโตตลาดคริปโตหวือหวากว่า นั่นเป็นเพราะว่าไซส์ market cap ของตลาดทองคำเนี่ยใหญ่กว่าคริปโตถึงประมาณสัก10กว่าเท่า
อืม
ณปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ณปัจจุบันใช่ค่ะอย่างตอนนี้ market cap ของทองคำอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านล้าน US ดอลลาร์แต่ว่าถ้าตลาดคริปโตเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณสัก 1 ล้านล้าน ก็คือมันก็ยังห่างกันสักประมาณ 10 เท่า แต่ถามว่าเขาก็มาแรงเหมือนกันเนาะเพราะเป็นน้องใหม่ไม่กี่ปี
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เวลาที่การขึ้นลง มันค่อนข้างผันผวนในตลาดนั้น แต่ตลาดทองคำเนี่ยการขึ้นลงยังไม่ได้ผันผวนมากนะ
ค่ะ
เพราะว่าพอไซส์ใหญ่มากๆ ถึงมีผู้เล่นรายใหญ่ๆ ยกตัวอย่าง SPDR ที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่
อืม
วันนี้เข้ามา
ค่ะ
10 ตัน ก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ย
เหวี่ยงไหวไปเยอะ
ดีดดีดหรือว่าร่วงลงไปแรงๆ อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าไซส์มันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ดังนั้นพอล่าสุดก็เลยมี
อืม
research แม้กระทั่งสมาพันธ์ทองคำโลกหรือ World Gold Council เนี่ยก็ทำตัวเลขออกมาเลยค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วถ้าใน 1 พอร์ตการลงทุนเนี่ยมีทองสัก 10%ก็น่าจะแบ่งถ้ามีคริปโตเข้ามาสัก 1-5%ก็จะช่วยให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น
อื
แต่ว่า
ม
ก็ควรจะต้องมีทอง เพราะว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันเหวี่ยงเกินไป ถ้ามีทองเข้ามาสัก 10%ก็จะทำให้ความผันผวนตัวนี้ค่ะไอ้ drawdown ตัวที่มีโอกาสลบลงมาเยอะๆเนี่ยมันน้อยลง
ครับ อืม
ดังนั้นเลยมองว่าเป็นทางเลือกที่สามารถลงทุนไปด้วยกันได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าคริปโตอาจจะยังไม่ได้เข้ามาแทนทองเต็มที่แต่เมื่อกี้คุณมนต์ก็บอกว่าเขาโตเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เขาโตเร็วแบบนี้ ทองคำซึ่งเราอยู่มานานมากแล้วเรา
ค่ะ
stable มากกว่าเขาแต่เราต้องปรับตัวแน่ๆมองในมุมของการปรับตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงคุณมนต์มองยังไงบ้าง
ค่ะ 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 คืออย่างตัวคริปโตเองเนี่ยมันมองว่าเป็น asset ที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการที่เข้ามาลงทุน
ครับ
แน่นอนนักลงก่อนหน้าที่จะมีคริปโตเนี่ยเรามีทองมีดอลลาร์มียูโรมีพวกพันธบัตรรัฐบาลที่ผลตอบแทน
ครับ
แน่นอนอะไรที่ผลตอบแทนดี นักลงทุนก็จะพร้อมที่จะ
ไหลไปหา
อืม
ถอนเงินจาก asset หนึ่งไป asset หนึ่งดังนั้นเราก็จะเห็นเนี่ยค่ะการเคลื่อนไหวบางครั้ง ถ้าเราไปเทียบก่อนหน้านี้เราจะเทียบทองกับดอลลาร์พอดอลลาร์ขึ้นทองลงดอลลาร์ลงทองขึ้นจะสวนกัน แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการเทียบกับตลาดคริปโต
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดกระแสของ Safe Haven Asset ทองเนี่ยยังไงก็ยังเป็นอยู่ในใจของนักลงทุนในอันดับต้นๆ
อืม ครับ
แต่ว่าในช่วงหลาย 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเทรนด์ของวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยทุกๆวัยเลยดีกว่าค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงไปได้มากก็คือเรียกว่าเป็นการ transformation ครั้งใหญ่ เพราะว่า เราเริ่มจาก social distancing work from home ก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย มีการใช้ชีวิตประจำวันผ่านแพลตฟอร์มทั้งหมดผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมด
อืม ครับ
เริ่มตั้งแต่สั่งอาหารถูกไหมคะ
อืม
จนเนี่ยค่ะการลงทุนทองคำก็เริ่มเป็นแพลตฟอร์มแบบนั้น นักลงทุนไม่อยากเดินไปที่ร้านทองเพื่อไปยืนเข้าแถวให้คนแออัด แล้วก็เสี่ยงกับโอกาสที่จะมีการติดเชื้อ
ทำผ่านมือถือเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือง่ายขึ้น
อืม
เปิดบัญชีผ่านมือถือ สั่งซื้อผ่านมือถือ โอนเงินก็โอนผ่าน ก็คือทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซื้อทองขายทองทุกอย่างสามารถทำผ่านครบเบ็ดเสร็จ
อืม
ในมือถือเครื่องเดียว
ครับ
นี่ค่ะก็จะเห็นได้ว่าโลกเนี่ยเปลี่ยนไปมากอย่าง
อืม
YLG เองเราก็พยายามออกสินค้า หรือว่าออกเป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆออกมาให้กับนักลงทุนอย่างเมื่อต้นปีเนี่ยค่ะเราออกแพลตฟอร์มที่เรียกว่า
อืม
Go Saving
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับตั้งแต่วัยทำงานวัยนักศึกษาเริ่มต้นใช้เงินแค่ประมาณ100บาทเท่านั้นเองก็สามารถลงทุนได้ซื้อได้ทอง
ก็ลงทุนได้แล้ว
96.5 ก็ได้
อืม
99.99 ก็ได้เป็นการสะสมไปแล้วพอได้ครบจำนวนก็สามารถกดรับสินค้าสินค้าก็จะไปส่งถึงที่บ้านเขาโดยที่มีประกัน
อืม เป็นทองคำ physical เลยอืม
ใช่เป็นทองคำ physical หรือถ้าบางท่านบอกเอ้ยไม่อยากซื้อทีละร้อยแต่ว่าวันนี้เห็นทองบาทหนึ่งมันอยู่สัก 28,000 ฉันกดซื้อ 28,000 แล้วกดรับ physical เลยก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าเราก็พยายามออกแพลตฟอร์มใหม่ๆออกมาให้รองรับกับความต้องการของนักลงทุน
อืม ครับ อืม
และอย่างในกลุ่มเราเองเนี่ยค่ะตัวฝั่ง YLG Future เราก็มีการเพิ่ม Product ก็คือตัว CME เข้ามา
ครับ
อย่างที่ผ่านมา YLG Future เราให้ Product เฉพาะ TFEX
อืม
ลูกค้ามาซื้อ Gold Future ในประเทศ แต่ตอนนี้ก็จะมีเราเห็น demand ที่คนอยากจะซื้อ currency อยากจะซื้อทองที่อยู่ตลาด CME เราก็นำ Product ตัวนี้เข้ามาก็ให้กับนักลงทุน แล้วก็ทุกอย่างผ่านแพลตฟอร์มอีกด้วยเหมือนกัน โอนเงินรับเงินสั่งซื้อขายทุกอย่าง
อืม
24 ชั่วโมงให้บริการเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นได้ว่า
ครับ อืม
เทรนด์มาทางนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เราก็ต้องไปทางนี้เหมือนกันอืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะสอบถามคุณมนต์เพิ่มเติมนิดหนึ่งอย่างเมื่อก่อนเนี่ยแนวความคิดเรื่องการลงทุนถ้าเป็นพวกกองทุนขนาดใหญ่เนี่ยเรื่องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
diversify การกระจายความเสี่ยงมีทองอยู่ในพอร์ตเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องปกติแต่นักลงทุนรายย่อยล่ะคะปัจจุบันคนนิยมถือทองคำเอาไว้ในพอร์ตเนี่ยจากสถิติมันเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนแล้วมันปลอดภัยแค่ไหน
ค่ะ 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 ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะสำหรับคนไทย จริงๆเราเรียกว่าในฝั่งเอเชียทั้งหมดเนี่ยเรายังชินกับทองอยู่ ชินกับ physical gold จริงๆ จะต่างกับฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปที่อาจจะถือเป็น paper gold ซะส่วนมาก แต่บ้านเราเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะคะ เราก็ได้รับการปลูกฝังว่ามีเงินเก็บก็ซื้อทอง แล้วถามว่ามันน่าผิดหวังมันไม่น่าผิดหวังเลย เพราะทองเนี่ยราคามันขึ้นไปเรื่อยๆ ใครที่เคยติดดอยก่อนหน้านั้น รอบนี้ก็หลุดกันไปหมดแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าทองเนี่ยยังไงมันก็เป็นการเก็บมูลค่าของตัวเองไว้แบบหนึ่งแล้วการกระจายพอร์ตของการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญ เราไม่ควรจะเอาเงินของเราก้อนหนึ่งเนี่ยไปลงในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง ดังนั้นการจัดสัดส่วนก็เป็นเรื่องสำคัญ ทองคำเนี่ยค่ะสัดส่วนที่ World Gold ให้ไว้จะอยู่ที่ประมาณ 5 จนถึง 15% maximum ในการที่จะมีทองถืออยู่ในพอร์ต แต่ยังไงก็ควรจะมีค่ะ
อืมอืมในระยะเวลาหลังจากนี้พอคนเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
มีทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ
ทองคำ ต้องมีติดพอร์ตเหมือนที่คุณมนบอกไว้แต่ว่าราคาคุณมนประเมินทิศทางของราคาหลังจากนี้ปีหน้ามองยังไงบ้างเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันเปลี่ยนเร็วมากทองคำจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยคนก็ยังเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์โรคระบาดตัวโควิด
อ่า
-19 ใช่ไหมแต่ถ้าตัวนี้จบไปก็เชื่อว่าน่าจะส่งผลลบกับทองคำแต่รอบนี้ต่างกันหลายๆในหลายๆหลายๆมุม
ครับ
อย่างถ้ารอบนี้เราเอาภาพของเศรษฐกิจในรอบนี้ไปเทียบกับตอนที่สหรัฐทำ QE รอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วเงินเฟ้อไม่ได้สูงมากมายขนาดนี้รอบนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณสัก
ครับ
4% 5% ได้แล้วเงินเฟ้อสูงมาก
ครับ
แล้วก็ประกอบกับ อัตราหนี้สาธารณะของสหรัฐที่สูงที่สุดในประวัติการ
อืม
2 ตัวนี้เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้ทองเนี่ยยังน่าสนใจ
ครับ
อย่างล่าสุดวันนี้ข่าวยังออกมาว่า JP Morgan คาดการณ์ว่าจะได้เห็นน้ำมัน 125 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเร็วๆนี้
เดือนที่แล้วยังบอกว่าเต็มที่แค่100 เหรียญ
ร้อยอืม
ค่ะตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น
120 ละอืม
125 แล้ว อันนี้ก็จะเห็นว่ายิ่งถ้าราคาน้ำมันขยับขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณเงินเฟ้อด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าเราไปดู stat อันนี้มันก็ชอบ base ตาม stat นะคะถ้าไปดู
ครับ
stat เนี่ยค่ะ ทองคำหรือว่ากับอัตราเงินเฟ้อ ถ้าเมื่อไหร่ที่อัตราเงินเฟ้อเกิน 3% ทองคำเฉลี่ยผลตอบแทนจะปรับขึ้นประมาณสัก 15% อันนี้เราดูจาก 50 ปีย้อนหลังในอดีตที่ผ่านมาใช่ค่ะ
อื ม เปรียบเทียบในอดีตที่ผ่านมาอืม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นในรอบนี้มองว่าถึงแม้ว่า เรื่องโควิด -19 จะลงแล้วปรับสมมติว่าหายไปแล้วเรามีวิธีรักษาได้ถ้ายังไม่มีอันนี้ก็ยังเป็นตัว
ครับ
boost ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังสดใสอยู่
อืม
แต่ถ้าหมดไปแล้วเราก็จะต้องกลับมาจัดการในเรื่องของเงินเฟ้อกับหนี้สาธารณะหรือสภาพเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ค่ะ
ซึ่งพอ
แนวโน้มยังไปได้ต่อนะ
มันน่าจะไปได้ต่อถูกไหมคะราคาทองคำ
ค่ะ ก็ยังมองบวกสำหรับตัวราคาทองคำอยู่ค่ะ
อ
โดยที่อย่าง
ืม
ปีนี้เองเนี่ยค่ะ เรามองว่ากรอบปีนี้เราเริ่มต้นปีประมาณสัก 26,800 นะคะ
ค่ะ
26,000 ปลายๆ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยอยู่บวกลบประมาณสัก 3,000 บาทเนี่ยค่ะก็อยู่ประมาณสัก
อืม
28,000 29,000 ปีหน้าเราก็มองกรอบน่าจะใกล้ๆกันค่ะ
อืมแต่มันก็มีประเด็นเรื่องของไหนจะถอน
ค่ะ
QE ไหนจะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยมองจะกระทบทองยังไง
พอ เราไปดู ย้อนหลังอีกเหมือนกันนะคะ ว่ารอบที่แล้วตอนที่ถอน
ค่ะ
QE ราคาทองคำอะร่วงลง แต่ day one วันแรกที่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ราคาทองคำเริ่มปรับตัวขึ้น เป็นเพราะว่าเหมือนตลาดเริ่มรับข่าวไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เรามองว่าในช่วงสั้นๆ ราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลง แต่ถ้าเรามองภาพใหญ่เรามองว่าราคาทองคำยังไปได้อยู่ค่ะ ถ้าในแง่การลงทุนนักลงทุนที่ยังไม่ได้มีทองก็แนะนำว่ารอจังหวะการย่อตัวทยอยสะสมบางส่วนค่ะ
ครับผมอาจจะเป็นตัวแทนคนรุ่นเก่าคุณมนผมเคยได้ยินได้ฟังมาในสมัยก่อนว่าซื้อทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วเก็บยาวๆเก็บยาวๆปีสองปีที่ผ่านมาความคิดเหล่านั้นถูกทลายลงหมดเลยเพราะว่าเก็บยาวๆเก็บยาวๆมันมีช่วงที่มันร่วงหนักมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อจากนี้เนี่ยการลงทุนในทองคำมันยังควรจะซื้อแล้วเก็บยาวๆหรือมัน
ค่ะ
หรือเล่นรอบ
ควรจะต้อง trading ยังไงคุณมน
มันมองงี้ค่ะมองว่าพอร์ตเราดูภาพพอร์ตใหญ่ก่อนพอร์ตใหญ่เนี่ยเรามีทองคำสัก 10%อยู่ในพอร์ตแต่ในนั้นเนี่ยแล้วแต่นักลงทุนละบางคนก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากซื้อเก็งกำไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะซื้อเก็บไว้ติดพอร์ตแต่บางคนที่อยากซื้อเก็งกำไรก็อาจจะแบ่งบางส่วนออกมาเพื่อเทรดทำกำไรค่ะก็สามารถทำได้
อืม ครับ อ๋อ อ่า อืมคือในพอร์ตก็แบ่งย่อยไปได้อีกถ้าคุณอยากจะ trading ก็อ่ะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการลงทุนระยะยาวก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าอย่างในพอร์ต trading โดยส่วนตัวเวลาที่จะแนะนำนักลงทุนก็จะชอบแนะนำว่าอย่างเท่านี้เรามีเงินอยู่เท่านี้แล้วเราสมมติเรามี100 บาทที่เราอยากจะเข้ามาเทรดทอง
อืม
ก็จะให้แบ่งเป็น3ไม้เวลาที่ราคาทองคำร่วงลงในแต่ละจุดก็ทยอยซื้อเวลาขึ้นก็ทยอยขายค่ะก็เป็นราคาเฉลี่ยไปค่ะ
อืม อืม ครับครับครับ
ภาพรวมความต้องการ
ค่ะ
ถือครองทองคำทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มองเป็นสองฝั่งค่ะจะมีฝั่งที่เป็นกองทุนกับฝั่งที่เป็น
ค่ะ
real demand นะคะ ฝั่งที่เป็น real demand เนี่ยอย่างทั่วโลกเนี่ยจีนกับอินเดียสองประเทศถือเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ 2,000 ตัน ของเรียกว่า 50% ของปริมาณทองคำที่ต้องการทั้งหมดนะคะ
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยพอเกิดสถานการณ์โควิด ก็ทำให้ปริมาณความต้องการของจีนกับอินเดียลดลง เพราะว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไม่มีกำลังซื้อที่จะไปซื้อทองอย่างอินเดียเองเขาก็ใช้ในช่วงเทศกาลแต่งงานอะไรพวกนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
drop ลง แต่ว่าก็ปีที่แล้วเนี่ยได้ demand ฝั่ง SPDR เข้ามา SPDR ปีที่แล้วเข้ามาซื้อเป็น all time high เลย เกือบเกือบประมาณสักสะสมประมาณ 3,900 กว่าตันได้ แต่ว่าพอมากลับมาปีนี้ SPDR เริ่มขายก็ทยอยขายมาตั้งแต่ต้นปี แต่ว่าเนี่ยค่ะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเริ่มกลับเป็นภาพบวกเข้ามาซื้อละ แต่ว่าพอเรามาดูฝั่งที่เป็น real demand ก็คือจีนกับอินเดีย volume เริ่มกลับมา เพราะว่าพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้น ก็เริ่มกลับมาซื้อสำหรับphysical แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มเห็นว่าเข้ามาสนใจเพิ่มขึ้นคือธนาคารกลาง ธนาคารกลางเนี่ยค่ะปีนี้บ้านเราก็
บ้านเราก็
มีข่าว
ซื้อ
เยอะ
ว่าซื้อเยอะมาก
ใช่ค่ะบ้านเรานี่ซื้อน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
<laughs>
ปี
ใช่
ใช่ไหมคะ
นี้ซื้อขึ้นมาประมาณ 90 ตันได้
อืมอืม
ทำให้แบงก์ชาติเราเนี่ยมีทองประมาณ
อืม
6% ของ reserve นะคะซึ่งดี
ของอ๋อ
อืมอืม
ค่ะ ดีสนับสนุนค่ะ
<laughs>
ค่ะ
<laughs> ก็สรุปแล้วไม่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ย asset ที่ชื่อว่า gold หรือทองคำก็ยังเป็นทางเลือกเป็นสิ่งที่ควรจะมีติดพอร์ตอยู่ดีเพียงแต่ว่ารูปแบบของการซื้อขายมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
มันสะดวกสบายมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมมากๆเลย
ครับ เดี๋ยวคงต้องมาอัปเดตกันเรื่อยๆเพราะเชื่อว่าเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะยินดี
ค่ะ
YLG คงจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาให้เรารู้จักกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณคุณมนมากนะครับขอบคุณ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พอฟังทั้ง3ท่านแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรายังต้องเจออะไรกับอีกหลายอย่างมากในปีต่อๆไป
ค่ะ จริง ถูกต้องค่ะแต่ว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันคงไม่ได้เป็นเรื่องที่จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ตัดสินใจจะลงทุน
ยังไงก็ต้องลงทุน
ถูกต้องเพียงแต่ว่าเราเองในฐานะนักลงทุนก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องเปิดรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะทุกๆจังหวะของการเปลี่ยนแปลงมันเป็นจังหวะในการทำกำไรให้กับทุกคนได้เสมอ
ใช่ ใช่ครับ และก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าทุกๆจังหวะของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวในแวดวงไหนก็ตามแต่
ค่ะ
TNN ชั่วโมงทำเงินจะอยู่กับคุณผู้ชมตลอดเวลาแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารครบถ้วนให้ทันต่อความทุกๆความเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ